สงกรานต์ประเพณีไทยที่กลายเป็นประเพณีสำคัญในสหรัฐอเมริกา บ่งบอกถึงว่าอเมริกาให้ความสำคัญกับประเพณีไทยและชาวไทยเป็นอย่างมาก และเขมรบอกว่าเทศกาลโจลชนำทำเมยหรือว่าสงกรานต์ในเขมร มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวเขมรและชาวต่างชาติ รวม 21 ล้านคนเข้าท่องเที่ยว เดี๋ยวเรามาหาข้อเท็จจริงทั้งสองเรื่องนี้ในคลิปนี้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TNS Thailand Now อยู่กับผมจ่า TNS นะครับสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ครับแอดมินมี 2 เรื่องราวมาฝาก เป็นเรื่องราวที่ไม่ยาวมากนะครับ เลยตัดสินใจว่าจะรวม 2 เรื่องราวนี้เป็นคลิปเดียวเลย สภาแห่งรัฐนิวยอร์กประกาศให้สงกรานต์เป็นประเพณีที่สำคัญในสหรัฐอเมริกา เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ทางสภาแห่งรัฐนิวยอร์กได้ออกร่างข้อมติให้เทศกาลสงกรานต์เป็นประเพณีสำคัญของรัฐ ตามข้อเสนอจากสมาชิกสภาผู้แทนของรัฐนิวยอร์กเพื่อร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์และแจ้งข่าวสารมายังชุมชนชาวไทยให้ทราบว่า ที่ประชุมสภาผู้แทนของรัฐ ณเมืองออลบานี เมืองหลวงของรัฐนิวยอร์กนะครับ ได้มีมติร่วมกันอย่างเรียบร้อย เพื่อการเฉลิมฉลองปีใหม่ไทย และให้ถือเทศกาลสงกรานต์เป็นประเพณีที่งดงามในรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาทั่วทุกเมืองด้วย เทศกาลขึ้นปีใหม่ถือว่าเป็นวัฒนธรรมแห่งความรักความเมตตาต่อกัน ในพหุสังคมอย่างรัฐนิวยอร์กและในสหรัฐอเมริกา และในทุกวันนี้ คนเอเชียที่อยู่ในอเมริกา มีความเจริญก้าวหน้า มีประเพณีที่งดงาม และมีการสร้างความรักความเมตตาต่อกันในพหุสังคมที่หลากหลายชนชาติ และเล็งเห็นว่าคนไทยและคนเอเชีย ได้เข้าไปทำงานในภาคองค์กรของรัฐและเอกชนเป็นจำนวนมาก และมีคนไทยหลายคน มีคนเอเชียที่มีตำแหน่งสูงขึ้นในทั้งภาครัฐและเอกชน เราจะได้เห็นว่าตั้งแต่สมาชิกวุฒิสภา ลัดดาแทมมี่ ดักเวิร์ด สมาชิกวุฒิสภา มลรัฐอิลลินอยส์จากพรรคเดโมแครตที่มีเชื้อสายไทย ตลอดจนคนที่ทำงานในหน่วยงานของรัฐ และองค์กรธุรกิจเอกชนสมาคมต่างๆ มีทั้งคนไทยและคนเอเชียเข้ามามีบทบาทในหน่วยงานเหล่านี้มากขึ้น รัฐสภาของรัฐนิวยอร์กจึงขอประกาศ และร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์ให้เป็นประเพณีที่งดงามในอเมริกา ในการประกาศของสภาของรัฐนิวยอร์กในครั้งนี้นะครับ เป็นตัวแทนชุมชนชาวไทย และองค์กรพุทธศาสนา วัดไทยในอเมริกา ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของคนไทยในอเมริกา ที่มีประเพณีวัฒนธรรม ได้ถูกประกาศให้เป็นประเพณีที่ควรเชิดชูในโลกของชาวตะวันตกนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับบรรพบุรุษของไทย ที่มีการสืบทอดประเพณีมาจนถึงปัจจุบันนะครับ และทำให้สงกรานต์ของไทยในปัจจุบันนี้โด่งดังไปทั่วโลก ข่าวนี้ก็เป็นที่นิวยอร์กอเมริกา ที่ให้สงกรานต์ไทยนั้นเป็นเทศกาลที่สำคัญของอเมริกาเลยนะครับ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเป็นอย่างมากเลยครับ ที่อเมริกานั้นให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมไทย ประเพณีไทย และคนไทยที่มีบทบาทในอเมริกานะครับ และข่าวต่อมาครับ ไม่เชื่อก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่นะครับ กัมพูชาเปิดตัวเลขคนเที่ยวเทศกาลสงกรานต์กว่า 21 ล้านคนครับ ต่างชาติก็ทะลุ 1.1 แสนราย อันนี้จริงไหม เดี๋ยวเรามาลองฟังรายละเอียดนะครับว่า แล้วไปวิเคราะห์เอาเองว่ามันจริงหรือว่ายังไง แต่ว่าเที่ยวบินนะครับ ไม่ค่อยมีเลยที่เสียมราฐ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เที่ยวบินที่เดินทางเข้าเสียมราฐไม่ถึง 10 เที่ยวบินด้วยซ้ำ เพราะว่ามีข่าวออกมานะครับแอดมินก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดมาก แต่ว่าก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่ถึง 10 เที่ยวบินด้วยซ้ำ ไม่รู้ว่าเขาไปนับยังไงนะครับ ได้ 21 ล้านคน ถ้าไทยนับอาจจะได้เป็นร้อยล้านเลยนะครับ ทางกระทรวงท่องเที่ยวของกัมพูชาครับเปิดเผยตัวเลข ช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าโจรชนำทำเมยเนี่ยนะครับ ที่จัดขึ้นนานถึง 4 วัน ระบุว่ามีคนเดินทางทั่วประเทศนะครับ อาจจะเดินทางไปสถานที่นั่นที่นี่หนึ่งคนอาจจะไปหลายที่แบบนี้นะครับ แต่ก็นับเป็นตามจำนวนเลย สูงถึง 21.7 ล้านคนนะครับ สูงเป็นประวัติการณ์ในจำนวนนี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกว่า 110,000 คนนะครับ โดย 5 จุดหมายที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และนักท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับ ในช่วงวันหยุดเทศกาลมากที่สุดก็คือจังหวัดไพลินครับ ที่มีเขตติดต่อกับชายแดนไทย จังหวัดพระศรีหนุ กรุงพนมเปญ จังหวัดเสียมราฐ และจังหวัดสวายเรียงนะครับ ที่อยู่ติดชายแดนเวียดนามสำหรับนักท่องเที่ยวในประเทศนั้น รายงานของการท่องเที่ยวของกัมพูชานะครับ ระบุว่าประชาชนเกือบทั้งหมดครับ พากันเดินทางไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ทั่วประเทศครับ และ 5 จุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมจากชาวกัมพูชา มากที่สุดในช่วงเทศกาลโจรชนำทำเมยนะครับ คือจังหวัดกำปงจามครับ นักท่องเที่ยว 5,349,297 คนครับ ต่างชาติ 514 คน จังหวัดเปียแวง นักท่องเที่ยว 229,867 คนครับ ต่างชาติ 35 คน จังหวัดกำปงสปือครับ นักท่องเที่ยว 2,102,274 คนครับ ต่างชาติ 1,668 คน จังหวัดพระตะบอง นักท่องเที่ยว 1,731,423 คนครับ ต่างชาติ 3,197 คน จังหวัดกำปอดครับ นักท่องเที่ยว 1,400,375 คน ต่างชาติ 3,122 คนนะครับ อย่างไรก็ดีครับตัวเลขของการท่องเที่ยวภายในประเทศของกัมพูชานะครับของกระทรวงท่องเที่ยวกัมพูชาที่ได้เปิดเผยก็ได้สร้างความกังขาให้แก่ผู้คนส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากข้อมูลล่าสุดนับถึงวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมากัมพูชามีประชากรจำนวนประมาณ 17,084,745 คนนะครับทั่วประเทศน้อยกว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่ทางกระทรวงระบุไว้ด้วยครับแต่หากยึดหลักการที่ผ่านมาพบว่าในช่วงปี 2565 ถึงปี 2566 นะครับกัมพูชาจะนับจำนวนนักท่องเที่ยวซ้ำเมื่อนักท่องเที่ยว 1 คนเดินทางไปเที่ยวหลายจังหวัดนะครับก็จะนับกันซ้ำๆสมมุติว่าอย่างเช่นผมนะครับไปเที่ยวที่อุบล สถานที่แห่งหนึ่ง ที่อุบลก็นับเป็น1ครั้ง1คน และผมเดินทางต่อไปในอุบลนั่นแหละแต่ว่าไปสถานที่อื่นอันนี้ก็นับเป็น1ก็คือนับ2นับเพิ่มเป็น2แล้วนะครับคนคนเดียวไปสถานที่หลายที่ก็นับตามนั้นเลยครับไป10ที่ก็นับ10ที่แบบนี้ ตัวเลขของนักท่องเที่ยวก็เลยออกมาเป็น21กว่าล้านนะครับทั้งที่ประชากรภายในประเทศก็17ล้านเท่านั้น ก็คือเอาเยอะไว้ก่อนเอาขิงไทยไว้ก่อนนะครับ ทั้งนี้นะครับเทศกาลปีใหม่หรือว่าเทศกาลสงกรานต์ถือว่าเป็นวันหยุดประจำปีที่ใหญ่ที่สุดในกัมพูชานะครับในส่วนใหญ่แล้วผู้คนก็จะเข้าร่วมเทศกาลพิธีทางศาสนาครับเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อเยี่ยมครอบครัวญาติพี่น้องครับและเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเพื่อพักผ่อนก็คล้ายๆกับคนไทยแหละครับเมื่อถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็พากันเดินทาง กลับต่างจังหวัดนะครับกลับภูมิลำเนาของตัวเองและไปพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายที่บ้านเกิดนะครับต่างก็มาเจอกันนานๆทีนี่แหละครับหากท่านใดนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็แสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิปนะครับมีอะไรอยากเสนอแอดมินก็เสนอมาใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินก็มีข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากการแปลคอมเมนต์และเรื่องราวดีๆแบบนี้ใน EP ใหม่ต่อไปครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ